ปืนใหญ่อัตตาจร คือยานพาหนะติดตั้งปืนใหญ่ที่มีล้อตีนตะขาบ หรือล้อยางทั่วไป แต่ไม่เหมือนรถถัง มีหลายประเทศพยายามสร้างปืนใหญ่อัตตาจรก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันไม่เสถียรพอ หรือไม่เข้ากับแผนการของยุทธการการทำสงครามในรูปแบบที่คุ้นเคยกัน การเติบโตของปืนใหญ่อัตตาจรนั้นมาจากความสำเร็จของรถถังในสมรภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีแบบใหม่ของนายพลกูเดเรียนแห่งเยอรมัน ที่เคลื่อนพลไปทั่วบนผืนแผ่นดินของโปแลนด์ ฝรั่งเศส และสหภาพโซเวียต ซึ่งกองกำลังสนับสนุนจะต้องเคลื่อนทัพด้วยความเร็วเท่าๆกับรถถัง และสามารถไปในทุกที่ที่รถถังไปได้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดสองแนวคิดว่าควรนำปืนใหญ่อัตราจรไปใช้อย่างไรบ้าง โดยแนวคิดแรกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพปืนใหญ่ ดังนั้นจึงควรพัฒนาในการใช้ยิงสนับสนุน ขณะที่อีกแนวคิดหนึ่งเชื่อว่าควรใช้เป็นปืนใหญ่ที่เคลื่อนที่สนับสนุนยานเกราะในระยะประชิด ทฤษฎีนี้ได้รับความนิยมและนำไปสู่การพัฒนาปืนจู่โจม นายพลกูเดเรียนตระหนักดีว่าเขาต้องการปืนใหญ่อัตราจรในการสนับสนุนรถถังและกองพลทหารราบ กองทัพเยอรมันเริ่มการพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยการนำปืน เอส ไอ จี สิบห้า เซนติเมตร ไปติดตั้งบนโครงรถถัง แพนเซอร์วัน ซึ่งเป็นปืนทหารราบที่นำไปติดตั้งบนโครงรถถัง โดยมีเกราะป้องกันอย่างง่ายๆ ออกปฏิบัติการครั้งแรกในการบุกฝรั่งเศส เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เยอรมันพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรที่มีประสิทธิภาพหลายคัน รวมถึงฐานปืนที่ยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อ ปืนใหญ่อัตราจรที่ผลิตมากที่สุดก็คือ Sturmgeschütz ทรี ซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นรถถัง เพราะทำหน้าที่แทนรถถังอยู่บ่อยครั้ง เมื่อสงครามเริ่มพลิกผัน เยอรมนีตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบ ก็มีการเร่งหาปืนใหญ่อัตราจรกันมากมาย เมื่อมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพอังกฤษเองก็มีความต้องการปืนใหญ่อัตราจรอย่างเร่งด่วน ทั้งสำหรับกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิอังกฤษ และกองทัพที่แปด ในทะเลทรายของแอฟริกาเหนือ โดยพัฒนาปืนเชอร์ชิล เจ็ดสิบหกจุดสอง มม รุ่น มาร์ค วัน สำหรับกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิอังกฤษ สั่งผลิตครั้งแรก หนึ่งร้อย คัน แต่ผลิตจริงเพียง ยี่สิบสี่ คันเท่านั้น ก่อนที่จะยกเลิกการสั่งซื้อ รถเหล่านี้ถูกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ฝึกซ้อม ขณะเดียวกันปืนใหญ่อัตราจรบิชอป ผลิตเพื่อกองทัพที่แปดของอังกฤษ และออกปฏิบัติการในแอฟริกาเหนือ หลังจากนั้นก็ในซิซิลี แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยรถถังมาร์คเซเว่นของสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะถูกแทนที่โดยปืนใหญ่อัตราจรเซ็กตันอีกทีหนึ่ง กองทัพอิตาลีมีความคิดพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรพอๆกับกองทัพเยอรมัน โดยผลิตเพื่อเข้าประจำการในกองทัพอิตาลี รู้จักกันในนามเซโมเวนเต้ เป็นยานพาหนะที่ดีเยี่ยม กองทัพเยอรมันได้ใช้รถเหล่านี้ในจำนวนมากเช่นกัน และกองทัพอิตาลีก็นำมาใช้ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมสงครามในสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว นับว่าญี่ปุ่นรั้งท้ายอยู่มากในเรื่องของการพัฒนายานเกราะ และยิ่งล้าหลังเข้าไปอีกสำหรับการพัฒนาปืนใหญ่อัตราจร ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมีการออกแบบบ้าง แต่ก็ไม่เคยนำไปผลิตในจำนวนมากๆเลย ปืนใหญ่อัตราจรญี่ปุ่นที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือ Type โฟร์ เอช โอ อาร์ โอ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร โดยรถเหล่านี้ถูกสร้างด้วยมือ ไม่เคยมีการก่อตั้งโรงงานผลิตแต่อย่างใด และแทบไม่มีข้อมูลหลงเหลืออยู่เลยว่าปืนใหญ่อัตราจรเหล่านี้เป็นอย่างไร และมีประสิทธิภาพเช่นไร ภายหลังจากที่กองทัพยานเกราะของโซเวียตถูกทำลายลงโดยกองทัพเยอรมันในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปฏิบัติการบาบารอสซา รัสเซียสร้างกองพลยานเกราะขึ้นมาใหม่ และถูกใจปืนใหญ่อัตราจรมาก จนผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก โดยมุ่งเน้นการผลิตปืนจู่โจมอัตราจร และนำไปใช้ในยุทธการตามแบบฉบับของรัสเซียได้ดีกว่าแค่การนำไปสนับสนุนกองพลปืนใหญ่ตามแบบฉบับของฝั่งตะวันตก สงครามโลกครั้งที่สอง นับเป็นช่วงเวลาการแจ้งเกิดของปืนใหญ่อัตราจร ทั้งในฐานะยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญโดยตัวมันเอง และในฐานะส่วนหนึ่งของกองพลยานเกราะ ซึ่งเข้าแทนที่ปืนใหญ่ในหลายกองทัพทั่วโลก และนี่คือทั้งหมดของยุคแจ้งเกิดของปืนใหญ่อัตราจร ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ